I took a chance.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Cheer U R นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สะพานนาริตหรือถนนคนเดินสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่สุดฮิตของสุราษฎร์ธานีที่วัยรุ่นชอบเที่ยวกันมากที่สุด เราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าค่ะ
'Cause you and I are miles apart, and I can be alright with that because you smiled ever so slightly as I held it tightly. It was just enough for me to fall for you hopelessly. The morning I woke up before one or both thought much too heavily about what it means to be happy.
เอาละค่ะวัยรุ่นคนแรกของวันนี้นะคะเราก็เจอแล้วน้องสุดหล่อคนนี้ น้องครับชื่ออะไรเอ่ย
ก๊อฟครับ
ชื่อก๊อฟโอเค น้องพี่จะถามว่าน้องมาที่ถนนคนเดินสุราษฎร์เนี่ยบ่อยไหม
บ่อยฮะ
บ่อยพี่อยากรู้ว่าเพราะอะไรน้องถึงมาที่นี่บ่อยอะ มาหากิ๊กโอเคน้องแล้วน้องไม่มีแฟนเหรอคะ นี่ถ้าสมมติว่าแฟนดูอยู่เนี่ยน้องบอกมาหากิ๊กแฟนไม่โกรธเหรอคะ
ครับ
แล้วน้องจะกลับไปขอโทษแฟนหรือว่าจะปล่อยเฉยๆไป
ขอโทษครับ
ขอโทษโอเคพี่สมมติพี่เป็นแฟนน้องพี่ให้อภัยนะนั่นพี่ขอสามคำเป็นคำเป็นชื่อของรายการพี่ละกันรายการพี่ชื่อว่ารายการ Here You Are
Here you are.
เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับวัยรุ่นคนที่สองของที่นี่นะคะ เป็นคนที่ดูดีมากที่เราเจอมานะคะเอาพี่คะอยากถามว่าพี่มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม ก็บ่อยนะคะ แล้วก็พี่จะถามว่าทำไมมีอะไรทำให้พี่ติดใจถึงได้มาเที่ยวที่นี่บ่อยขนาดนี้ ของเยอะโอเคค่ะ แล้วมีอะไรที่ติดใจนอกจากนั้นไหมนอกจากของเยอะ
ก็เป็นพวกเสื้อผ้า
อ๋อพี่ชอบพวกเสื้อผ้าโอเคค่ะพี่นั่นขอสามคำ
อยู่
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะนี่ก็คือคนที่สามของวันนี้นะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้มจ้ะ
ชื่ออุ้มนะคะพี่คนนี้ชื่ออุ้มดูท่าทางแล้ว ผมอุ้มไปเยอะมากเอาพี่คะ
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ไหว
พี่คะจะถามว่าพี่มาที่นี่บ่อยไหม
บ่อยไหมก็มีโอกาสก็จะมาทุกอาทิตย์
มีโอกาส
ก็คือถ้าว่างถ้าว่างถ้าว่าง
คือพี่ก็ตอบว่าบ่อยอะค่ะ ทุกอาทิตย์บ่อย
เอาบ่อยบ่อยบ่อย
คือพี่คะพี่มีอะไรทำให้พี่ติดใจถึงมาที่นี่คะ
มีอะไรอ่ะส่วนใหญ่จะมาเดินเดินมากกว่า
เดิน
เดินดูพวก
พี่ไม่คานมั่งอะ
เดินเขาให้เขามันเป็นถนนคนเดิน
เดิน อ๋อถนนคนเดิน
มันเป็นถนนคนเดินใช่
โอเคโอเคพี่คือว่านี่คือรายการที่อยู่อาของเราใช่ไหมคะก็อยากจะให้พี่ทำท่าสามคำของรายการเรา
Here you are.
เย้ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ คนที่สี่ของวันนี้ค่ะพี่คนนี้โอ้โหสวยมากวิ้งวิ้งเลยพี่คะชื่ออะไรเอ่ย
ฟองค่ะ
พี่ดังๆนิดนึงพอดีว่ากล้องเรากาก
ปิงปองค่ะ
โอเคพี่ชื่อปิงปองนะคะ สถานีหลายคนคงอยากทราบมีแฟนหรือยังคะ
ยังโสดค่ะเพิ่งโดนทิ้ง
ยังโสดเพิ่งโดนทิ้งกันหน้าอย่างนี้โดนทิ้งนะคะดูหน้าอย่างนี้ไว้นะคะพี่คะอยาก
แล้วหน้าอย่างมึงล่ะ
ถามว่าพี่มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยมาทุกอาทิตย์
เหมือนกับคนนู้นนะไม่บ่อยมาทุกอาทิตย์พี่คะเพราะอะไรพี่ถึงติดใจมาที่นี่บ่อยมาก
ก็ผู้ชายเยอะค่ะ
ผู้ชายเยอะหน้าตาอย่างนี้ ดูไว้นะผู้ชายเยอะค่ะตอบแบบมั่นใจมากพี่คะขอสามไม่เป็นไรค่ะพี่คะขอสามคำของรายการเรานะ
นี่อยู่อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆโอเคค่ะคนที่ห้าของวันนี้นะคะรู้สึกว่าพี่เขาจะสูงมากเลย
ฉลาดยัง
เราต้องอย่างนี้พี่คะชื่ออะไรเอ่ย
ต้อมครับ
ชื่อต้อมนะคะพี่หล่อมากมีแฟนยังเอ่ย
ยังโสดครับ
ยังโสดโดนทิ้งมาเหมือนพี่คนเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
โดนทิ้งมา
โดนทิ้งมาโอเคเสียใจด้วยจริงๆนะคะพี่ผู้หญิงอย่างนี้ค่ะพี่หาใหม่หาใหม่พี่คะอยากถามว่าพี่มาที่นี่บ่อยไหม
เพิ่งมาในรอบ3 เดือน
กัดแบบไม่เหลือเยื่อใย
เพิ่งมาในรอบ 3 เดือนแสดงว่าพี่เป็นคนมาที่นี่ได้บ่อยมากใช่ป่ะคะ
เมื่อก่อนบ่อย
เมื่อก่อนบ่อยโอเคพี่นั้นอันนั้นถามถึงเมื่อก่อนนะใช่เมื่อก่อนพี่ถึงติดใจมาที่นี่บ่อยมาก
เดี๋ยวจำให้จำ
สาวเยอะโอเคสาวเยอะตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะแต่พี่ไม่ค่อยได้มาแค่นั้นเองพี่คะ
แม่ไม่ก็เยอะ
พี่คะของสามคำของรายการเราก็คือ
Here you are
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เอาละค่ะเราก็มาถึงสองคนต่อไปนะคะสองคนนี้วิ่งมากตั้งแต่เราเดินมาแบบวิ่งวิ่งแสบตามากอะไรอะถามว่าชื่ออะไรนะคะทั้งคู่เลย
ก๊อฟครับ
ก๊อฟ ชื่อออยค่ะ ชื่อออยนะคะสวยไหมสวยไหมหล่อไหมหล่อละสิอย่าถามเขาเลยว่ามีแฟนเปล่าอิจฉาคืออยากถามว่ามาที่นี่บ่อยไหม
ก็บ่อยครับทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ทุกอาทิตย์สรุปที่นี่มันมีวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วะทุกเสาร์ใช่ไหมคะ
มาทุกเสาร์
ของอาทิตย์โอเคโอเคพี่จะถามว่าที่นี่มีอะไรที่ทำให้ติดใจมาที่นี่บ่อยมาก
คงจะเป็น ตุ๊กตาระบายสีนะครับ
ตุ๊กตาระบายสีแอบแบ๊วนะคะเนี่ย
ชอบแบบบรรยากาศอะไรเงี้ย เดินได้
อ๋อเดินได้ feel ชอบบรรยากาศโอเคพี่ขอสามคำสามท่าของเรารายการเราที่ UR นับ1 2 3แล้วก็ทำเลยนะมองกล้องด้วย โอเคปะ
Here you are.
นะ Here you are
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่เขาดีนะ
คนต่อไปค่ะคนต่อไปของวันนี้ดูท่าว่าแบบเธอจะสวยมาก
สวยนะสวยนะ
ขอโทษนะคะพี่สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่คะหนูมาจากรายการ HereURA ค่ะคือจะขอสัมภาษณ์พี่นิดนึงพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่ฟ้าค่ะ
ชื่อพี่ฟ้าโหพี่ฟ้ามากเลยนะคะ
ค่ะฟ้ามากเลยค่ะค่ะ
ฟ้ามากเลยพี่จะถามว่าพี่มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ ว่างก็มานะน้องนะ
ถ้าว่างก็มาสรุปว่าบ่อยไม่บ่อยคะ
ค่ะ ก็บ่อยนะคะ
ก็บ่อยพี่คะอยากถามนิดนึงว่าที่นี่มีอะไรติดใจที่ทำให้พี่มาบ่อยมาก
ค่ะ อุ้ยค่ะผู้ชายค่ะน้อง
ผู้ชาย
ผู้ชายนะคะแล้วก็ของก็ดีจริงๆค่ะยิ่งเนี่ยค่ะพวงกุญแจค่ะดีมากมากเลย
เอาพวงกุญแจร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ดี
พี่อยากได้ใช่ไหม
อยากได้ค่ะเดี๋ยวน้องซื้อพี่อันนะคะ
ได้ค่ะพี่คือพี่คะแล้วก็อยากจะขอสามคำของรายการเราคือรายการ
ค่ะ
HereURA
ได้ค่ะ
นะคะ1 2 3
Here you are.
โอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทปในวันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆที่หาคนได้น้อยมากเพราะว่าเรามาก็ดึกแล้วแล้วนี่ก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วคนก็เริ่มไม่มีเดินแล้วของก็เริ่มเก็บนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากเทปนี้ไว้ด้วยละกันเทปแรกของรายการHereURA นะคะ ก็เราก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า คนทำไมวัยรุ่นที่เนี่ยชอบเที่ยวที่ถนนคนเดินที่นี่นะคะ ก็ได้รู้ไปแล้วว่าหลาย ๆ อย่างก็คืออย่างเช่นกิ๊กเยอะผู้ชายเยอะผู้หญิงเยอะของขายดีมากของเขาดีอะไรอย่างงี้ก็ได้รู้กันไปหมดแล้ว แล้วเทปต่อไปเราพาคุณไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมได้ในรายการ Here You Are อาทิตย์หน้าเทปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ